เจริญพรหมวิหารได้อรหันต์หรืออนาคามี ภิกขุทั้งหลายเราไม่รู้แล้วย่อมไม่กล่าวความสิ้นสุดแห่งกรรมที่สัตว์ตั้งใจกระทำสั่งสมขึ้น ก็วิบากนั้นแลอันสัตว์ผู้ทำพึงได้เสวยในปัจจุบัน ในอัตภาพถัดไป หรือในอัตภาพต่อต่อไป ภิกขุทั้งหลายเราไม่รู้แล้วย่อมไม่กล่าวการทำที่สุดทุกข์แห่งกรรมที่สัตว์ตั้งใจกระทำสั่งสมขึ้น ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกนั้นนั่นแลเป็นผู้ปราศจากอภิชฌา ปราศจากพยาบาทไม่ลุ่มหลงมีสัมปชัญญะมีสติเฉพาะหน้า มีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกัน โดยในนี้ทั้งทิศเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยเมตตาอันไพบูลย์ใหญ่หลวง หาประมาณมิได้ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ อริยสาวกนั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า ในกาลก่อนแลจิตของเรานี้เป็นจิตคับแคบ เป็นจิตไม่ได้อบรมแล้ว แต่บัดนี้จิตของเรานี้เป็นจิตหาประมาณมิได้เป็นจิตอบรมดีแล้ว ก็กรรมที่ทำแล้วพอประมาณอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นย่อมไม่เหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในจิตของเรานั้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร คือหากในเวลายังเป็นเด็ก เด็กนี้พึงเจริญเมตตาเจโตวิมุตติไส พึงทำบาปกรรมบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ก็ทุกข์จะพึงถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยว่าทุกข์จักถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมได้แต่ที่ไหน ภิกขุทั้งหลายก็เมตตาเจโตวิมุตตินี้อันสตรีหรือบุรุษพึงเจริญแล ภิกขุทั้งหลายกายนี้มิได้มีส่วนอันสตรีหรือบุรุษจะพึงพาเอาไปได้ ภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอันจะต้องตายเป็นสภาพนี้เป็นผู้มีจิตเป็นเหตุ สัตว์นั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า บาปกรรมไรๆของเราอันกรัชกายนี้ทำแล้วในกาลก่อน บาปกรรมนั้นทั้งหมดเป็นกรรมอันเราพึงเสวยในอัตภาพนี้ จักไม่ติดตามไปดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเมตตาเจโตวิมุตติอันภิกขุผู้มีปัญญาผู้ยังไม่แทงตลอดวิมุตติอันยิ่งในธรรมวินัยนี้อบรมแล้วด้วยประการอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกมีจิตประกอบด้วยกรุณาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกัน โดยในนี้ทั้งทิศเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยกรุณา อันไพบูลย์ใหญ่หลวง หาประมาณมิได้ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ อริยสาวกนั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า ในกาลก่อนแลจิตของเรานี้เป็นจิตคับแคบ เป็นจิตไม่ได้อบรมแล้ว แต่บัดนี้จิตของเรานี้เป็นจิตหาประมาณมิได้เป็นจิตอบรมดีแล้ว ก็กรรมที่ทำแล้วพอประมาณอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นย่อมไม่เหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในจิตของเรานั้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร คือหากในเวลายังเป็นเด็ก เด็กนี้พึงเจริญกรุณาเจโตวิมุตติไซ พึงทำบาปกรรมบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ก็ทุกข์จะพึงถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยว่าทุกข์จักถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมได้แต่ที่ไหน ภิกขุทั้งหลายก็กรุณาเจโตวิมุตตินี้อันสตรีหรือบุรุษพึงเจริญแล ภิกขุทั้งหลายกายนี้มิได้มีส่วนอันสตรีหรือบุรุษจะพึงพาเอาไปได้ ภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอันจะต้องตายเป็นสภาพนี้เป็นผู้มีจิตเป็นเหตุ สัตว์นั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า บาปกรรมไรๆของเราอันกรัชกายนี้ทำแล้วในกาลก่อน บาปกรรมนั้นทั้งหมดเป็นกรรมอันเราพึงเสวยในอัตภาพนี้ จักไม่ติดตามไปดังนี้ ภิกขุทั้งหลายกรุณาเจโตวิมุตติอันภิกขุผู้มีปัญญาผู้ยังไม่แทงตลอดวิมุตติอันยิ่งในธรรมวินัยนี้อบรมแล้วด้วยประการอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกมีจิตประกอบด้วยมุทิตาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกัน โดยในนี้ทั้งทิศเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยมุทิตา อันไพบูลย์ใหญ่หลวง หาประมาณมิได้ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ อริยสาวกนั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า ในกาลก่อนแลจิตของเรานี้เป็นจิตคับแคบ เป็นจิตไม่ได้อบรมแล้ว แต่บัดนี้จิตของเรานี้เป็นจิตหาประมาณมิได้เป็นจิตอบรมดีแล้ว ก็กรรมที่ทำแล้วพอประมาณอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นย่อมไม่เหลืออยู่ ไม่ตั้งอยู่ในจิตของเรานั้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร คือหากในเวลายังเป็นเด็ก เด็กนี้พึงเจริญมุทิตาเจโตวิมุตติไส พึงทำบาปกรรมบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ก็ทุกข์จะพึงถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยว่าทุกข์จักถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมได้แต่ที่ไหน ภิกขุทั้งหลายก็มุทิตาเจโตวิมุตตินี้อันสตรีหรือบุรุษพึงเจริญแล ภิกขุทั้งหลายกายนี้มิได้มีส่วนอันสตรีหรือบุรุษจะพึงพาเอาไปได้ ภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอันจะต้องตายเป็นสภาพนี้เป็นผู้มีจิตเป็นเหตุ สัตว์นั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า บาปกรรมไรๆของเราอันกรัชกายนี้ทำแล้วในกาลก่อน บาปกรรมนั้นทั้งหมดเป็นกรรมอันเราพึงเสวยในอัตภาพนี้ จักไม่ติดตามไปดังนี้ ภิกขุทั้งหลายมุทิตาเจโตวิมุตติอันภิกขุผู้มีปัญญาผู้ยังไม่แทงตลอดวิมุตติอันยิ่งในธรรมวินัยนี้อบรมแล้วด้วยประการอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกมีจิตประกอบด้วยอุเบกขาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกัน โดยในนี้ทั้งทิศเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยอุเบกขา อันไพบูลย์ใหญ่หลวง หาประมาณมิได้ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ อริยสาวกนั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า ในกาลก่อนแลจิตของเรานี้เป็นจิตคับแคบ เป็นจิตไม่ได้อบรมแล้ว แต่บัดนี้จิตของเรานี้เป็นจิตหาประมาณมิได้เป็นจิตอบรมดีแล้ว ก็กรรมที่ทำแล้วพอประมาณอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นย่อมไม่เหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในจิตของเรานั้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร คือหากในเวลายังเป็นเด็ก เด็กนี้พึงเจริญอุเบกขาเจโตวิมุตติเบกขาเจโตวิมุตติพึงทำบาปกรรมบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ก็ทุกข์จะพึงถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยว่าทุกข์จักถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมได้แต่ที่ไหน ภิกขุทั้งหลายก็อุเบกขาเจโตวิมุตตินี้อันสตรีหรือบุรุษพึงเจริญแล ภิกขุทั้งหลายกายนี้มิได้มีส่วนอันสตรีหรือบุรุษจะพึงพาเอาไปได้ ภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอันจะต้องตายเป็นสภาพนี้เป็นผู้มีจิตเป็นเหตุ สัตว์นั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า บาปกรรมไรๆของเราอันกรัชกายนี้ทำแล้วในกาลก่อน บาปกรรมนั้นทั้งหมดเป็นกรรมอันเราพึงเสวยในอัตภาพนี้ จักไม่ติดตามไปดังนี้ ภิกขุทั้งหลายอุเบกขาเจโตวิมุตติอันภิกขุผู้มีปัญญาผู้ยังไม่แทงตลอดวิมุตติอันยิ่งในธรรมวินัยนี้อบรมแล้วด้วยประการอย่างนี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นอนาคามี